อยากไปเที่ยว อยากกินนู่นอยากกินนี่อยากไปเที่ยวก็ต้องเก็บเงินค่ะ นี่เลย เก็บเงินเก็บเงินเราต้องมีเป้าหมาย เราต้องมีเป้าหมายให้ตัวเราเองค่ะ อีกสองเดือนจะไปเที่ยว เงินตรงนี้ เงินก้อนนี้มันจะต้องขยายขนาดมากขึ้น เราต้องมีเป้าหมายในการเก็บเงิน เราต้องมีเทคนิค หรือ กำลังใจหรือแรงจูงใจในการเก็บออมเงิน เก็บระยะสั้น เอ้ย เราจะทำอะไรนะ เราจะไปเที่ยวใช่ไหม อีกสองเดือนข้างหน้าเราจะไปเที่ยว เราอยากกิน lobster เราอยากกินซีฟู้ด อีกสองเดือนข้างหน้า อีกสามเดือนข้างหน้า เราจะไปเที่ยวเวียดนาม เราจะไปเที่ยวดานัง หรือที่ไหนก็แล้วแต่ ที่เราอยากไป เราก็ตั้งตั้งเป้าเลย เราตั้งเป้าให้ตัวเราเองว่าเราเก็บออมเงินทุกวัน ที่เหลือจากการใช้ เราอาจจะใช้วันละร้อยหนึ่ง แล้วเหลือยี่สิบบาท เหลือสามสิบบาท เราก็หยอดกระปุกไว้ หยอดกระปุกเลยค่ะ เราจะไปไหน เราจะไปเที่ยวอะไร เราอยากกินอะไร เงินเหลือใช้ทุกวัน สิบ ยี่สิบ สามสิบ หยอดกระปุกเลยค่ะ หยอดกระปุกนี่คือ จากที่ เมื่อก่อนไม่เคยเก็บเงินได้เลย ไม่เคย มีเงินเก็บ คือใช้หมด เงินเดือนออกมาก็ใช้หมด เคยเงินเดือนสองหมื่น ก็ติดลบ เคยมีเงินเดือนสองหมื่นก็ติดลบ เพราะเราไม่รู้จักเก็บ ไม่รู้จักออม นี่เลย พยายาม เราต้องพยายามบอก บอกสอนลูกสอนหลานเราใครมีลูกก็สอนลูก ใครมีหลานก็สอนหลานเด็กๆเนี่ย เราอยากกินอะไร เราอยากไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย ชีวิตเราเคลื่อนไหวด้วยเงิน ชีวิตของเราเคลื่อนไหวด้วยเงิน อยากไปเที่ยวก็ต้องเก็บเงิน อยากกินของอร่อยๆ โดยไม่ลำบาก โดยไม่ติดลบ โดยไม่รู้สึกผิด นี่เลย เราต้องมีเป้าหมายให้ตัวเองค่ะ เราต้องมีเป้าหมายให้ตัวเอง นี่เลย มันได้ผล มันทำให้เรารู้สึกยับยั้งชั่งใจ การใช้เงิน เออ สองเดือนข้างหน้า สามเดือนข้างหน้า เราจะทำอะไร เราจะไปเที่ยวที่ไหน เราอยากกินอะไรเป็นพิเศษ เรามีเวลาในการเก็บเงิน มันท้าทายเรา มันท้าทายเรา มันทำให้เรารู้สึกมีความสุข มีความสนุก ในการหยอดกระปุกเก็บเงินค่ะ มันได้ผลมากเลย มันได้ผลมากเลย ใช่ เมื่อก่อนคือไม่เคยมีเงินเหลือเก็บ แค่กระปุก แค่ออมสินบาทสองบาทก็ไม่เคยมีเหลือ ติดลบ ติดลบ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนความคิด เราเปลี่ยนความคิดค่ะ เราเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตเปลี่ยนค่ะ จะได้มากได้น้อย เดี๋ยวจะรอดูถึงวันกำหนดนับเงินอีกครั้งหนึ่ง เราจะมีกำหนดนับเงินก้อนนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามันจะขยายใหญ่ได้ขนาดไหน อีกสองเดือนเจอกันค่ะอนุญาตให้ลอกเลียนแบบได้นะคะ เอาไปบอกลูก เอาไปบอกหลาน จะเปิดเทอม จะเปิดเทอมหรืออะไร เรามีเป้าหมาย เราอยากได้ชุดนักเรียนใหม่ เราอยากได้รองเท้านักเรียนใหม่ ก็ไปบอกลูก สอนลูก สอนหลานได้ เปลี่ยนความคิดใหม่ เปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวจะมารอดูว่า อีกเดือนครึ่ง เดือนครึ่ง เพราะว่าจะไป จะไปดานัง จะไปเวียดนาม ต้นเดือนกรกฎาคม เราจะมาเปิดกระปุกนับเงินอีกที ว่าเราจะได้เงินไปกิน ล็อบสเตอร์ กี่บาท